สวัสดีค่ะ B-MED Channel วันนี้กลับมาพบกับเบลอีกแล้วนะคะ วันนี้เบลก็มีสาระดีๆกลับมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยค่ะ ค่ะสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการความดันโลหิตสูงนะคะ ปล่อยไว้นานไม่รักษา อาจมีผลเสียต่อร่างกายดังนี้นะคะ หนึ่ง เลือดไปเลี้ยงไตไม่พอ ไตวายเรื้อรัง สอง หลอดเลือดหัวใจหนา หัวใจขาดเลือด หัวใจวาย สาม หลอดเลือดตีบโป่งพอง หลอดเลือดไปเลี้ยงอวัยวะไม่พอ และไปเลี้ยงอวัยวะได้น้อยลงนะคะ สาม มีผลต่อเส้นเลือดที่จะไปเลี้ยงจอประสาทตา ทำให้จอประสาทตาเสื่อมค่ะ สำหรับระดับความดันโลหิตเท่าไหร่เสี่ยงเป็นความดันโลหิตสูงนะคะ เราสามารถเช็คได้ด้วยการวัดความดันค่ะ ระดับความดันโลหิตปกติควรอยู่ที่เท่าไหร่ ความดันโลหิตที่เหมาะสมสำหรับคนอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า มิลลิเมตรประหลอดสำหรับตัวบนและ แปดสิบถึงแปดสิบสี่ มิลลิเมตรประหลอดสำหรับตัวล่างนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้เบลก็มีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆเพียงแค่นี้นะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้กับช่อง B-MED ของเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
สมใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆ แลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน